สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยนะครับผมสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม แอดมินก็ให้รูดเด่นอยู่ที่ หก กับ สอง นะครับผม สำหรับ หก นะครับผม หก หนึ่ง นะครับผมมาในรอบเฉพาะกิจนะครับผม แล้วก็ สอง หก หก สอง นะครับผม ในรอบพิเศษและก็รอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบห้า ที่ศูนย์นะครับผมแล้วก็สี่ ศูนย์มีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด และก็ศูนย์แปดนะครับผม สำหรับสี่นะครับมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า และก็สี่เจ็ด เบิ้ลมีศูนย์ศูนย์นะครับผมหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ และก็ห้าห้า สำหรับสามตัวนะครับผม สามศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า ห้าสี่หนึ่ง และก็หนึ่งสี่สามนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ